สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ EP นี้เป็น EP พิเศษครั้งที่ 194 นะครับ รายการวันนี้ก็จะเป็นรายการคนรักพระสมเด็จ EP พิเศษนะครับ แบ่งปันองค์ละ 400 บาทส่งฟรีนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มรายการแรกนะครับ 400 บาทส่งฟรีนะครับ องค์แรกครับเป็นพิมพ์เกศบัวตูมนะครับ เนื้อหาเก่าถึงยุคเลยนะครับ พระเก่ามากเลยนะครับพี่ๆครับ นะครับ พระเก่าถึงยุคเลยนะครับ นี่ครับ นี่ครับองค์แรกครับเป็นพิมพ์เกศบัวตูมนะครับ พระสมเด็จเก่านะครับ เนื้อหาเก่าถึงยุคเลยพี่นะครับ นะครับ จัดไปได้เลยนะครับ400 บาทส่งฟรีนะครับ เหมาบ้านมานะครับพี่ๆครับดูให้ชอบดูให้ถูกใจนะครับ รายการที่2นะครับองค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับลงรักปิดทองนะครับ นี่ครับ นี่เป็นรายการที่2นะครับถูกใจรายการที่เท่าไหร่ทักหาผมได้เลยนะครับหรือโทรสายด่วน 0969026829 นะครับ โทรหาผมไวมีโอกาสได้เช่าก่อนท่านอื่นนะครับเพราะว่า มีลูกค้าหลายท่านนะครับคิดเหมือนเรานะครับ นะครับ ดูแล้วชอบสนใจแล้วต้องรีบโทรหาผมนะครับ องค์นี้เป็นองค์ที่2นะครับองค์ที่2ถัดมาองค์ที่3นะครับ องค์นี้จะมีเส้นใต้ฐานนะครับ เนื้อหาองค์นี้นะครับเป็นพระยุคปลายนะครับเป็นพระยุคปลายนะครับ เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับมีเส้นเขาเรียกว่าเส้นผ้ารองนั่งนะครับเส้นใต้ฐาน เป็นยุคปลายนะครับ นะองค์นี้จะเป็นสมเด็จยุคปลายนะครับในรัชกาลที่5นะครับองค์นี้นะ ถัดมาองค์ที่4นะครับ นี่องค์ที่4องค์นี้นะครับ สวยๆเลยนะครับ พระค่อนข้างที่จะเนื้อเก่านะครับ แล้วก็องค์นี้จะแก่น้ำมันตังอิ้วนะครับ องค์นี้เนื้อแก่ตังอิ้วนะครับ ถัดมาองค์ที่5นะครับนี่องค์ที่5นะครับ นี่เป็นสมเด็จยุคต้นนะครับ นี่เป็นยุคต้นนะครับ นี่ครับสมเด็จยุคต้นนะครับ ถัดมาเบอร์ที่6นะครับ นี่ครับเบอร์ที่6นะครับองค์นี้นะครับ องค์นี้โรยผง ซุ้มกอนะครับด้านหน้านะครับ นี่ครับ ถัดมาเบอร์ที่7นะครับ นี่ครับ องค์นี้หมายเลข7นะครับ สวยนะครับเนื้อแกร่งเลยครับองค์นี้ นะครับขอรูปเพิ่มเติมพี่ๆทักไลน์ผมมาได้เลยนะท่าน พี่ๆคนไหนที่ เล่นไลน์เป็นนะครับถ้าอยากได้ภาพด้านข้างเพิ่มเติมหรือ มุมไหนเพิ่มเติมเนี่ยพี่ๆทักไลน์ได้เลยนะครับ ถ้าดูในคลิปแล้ว ตัดสินใจยากก็ทักไลน์ผมมาได้นะครับ แต่ส่วนใหญ่ลูกค้าส่วนใหญ่ก็ ไม่ได้มีปัญหาเรื่องดูภาพจากวิดีโอนะครับก็ เช่าตามวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ ถัดมาองค์นี้หมายเลข8นะครับ องค์นี้หมายเลข8นะครับ สวยนะครับตรงนี้ พิมพ์คมชัดลึกเลยนะครับ นี่ครับด้านหลังนี่ เนื้อแก่ตังอิ้วนะครับ ถัดมาเบอร์9นะครับ นี่เนื้อแกร่งนะครับเบอร์9เนี่ยครับ เนื้อเก่าถึงยุคนะครับเนื้อแกร่งสวยเลยครับ โอ้องค์นี้สวยเลยครับพี่ มองแล้วมีเสน่ห์เลยครับองค์นี้นะ สองนี้แตกลายงาเลยนะครับ ถัดมาเบอร์ที่10นะครับเบอร์ที่10นี่ครับ โอ้โหส่องแล้วมีเสน่ห์ดีครับตรงนี้ครับ นะครับเสน่ห์แต่ละองค์ไม่เหมือนกันนะครับ นะครับ ของแต่ละคนนะครับบางคนชอบ พิมพ์โน้นพิมพ์นี้นะครับนะพี่ๆชอบแบบไหนที่ผมส่องไปนี่ก็ โทรมาปิดตามเบอร์ได้เลยนะครับอย่างสมมุติว่าองค์นี้เบอร์ที่10นะครับโทรมา บอกผมได้เลยนะว่าต้องการบูชาหมายเลข10นะครับสมเด็จนะครับ ส่งฟรีด้วยนะครับเก็บเงินปลายทางด้วยนะครับไม่คิดเพิ่มเลยนะส่ง จ่ายแค่400 บาทเท่านั้นเองนะครับ องค์นี้เบอร์ที่11นะครับองค์นี้นะ เบอร์ที่11องค์นี้นะครับ นี้เขาว่าเป็นพิมพ์สังคตินะครับ เนื้อหาก็เก่าธรรมชาติเลยครับ นี่ครับเก่าธรรมชาตินะครับ นี่ครับ ถัดมาเบอร์ที่12นะครับ นี่ครับเบอร์ที่12ตรงนี้นะครับ นี่ครับ นี่หมายเลข12นะครับตรงนี้นะครับ ถัดมาหมายเลข13นะครับ ตรงนี้เกตทะลุซุ้มเลยครับ เป็น ของวัดระฆังนะครับเนี่ยตรงนี้ เก่ามากเลยครับ สวยเลยครับนะตรงนี้สวยนะครับ นี่ครับองค์ที่13นะครับองค์นี้นะ ถัดมาองค์ที่14นะครับนี้จะเป็น สมเด็จสองคองนะครับ นี่เป็นสมเด็จสองคองนะครับ นี่ครับพิมพ์วัดระฆังฝากกุบางขุนพรหมนะครับ คนเฒ่าคนแก่เขาเรียกพระสมเด็จสองคองนะครับ ผมได้เช่ามานานแล้วนะครับสมเด็จสองคองเนี่ย เดี๋ยว วันหลังจะมาเปิดกุให้ดูนะครับ อันนี้เก็บอยู่นะครับเพราะว่าเก็บเงียบนะครับ รอเนื้อคู่นะครับนะ รอเนื้อคู่ของจริงอยู่นะครับ พอผมได้เป็นหีบมาเลยนะพี่นะครับ สมเด็จสองคองเนี่ย นะครับ ถัดมาเบอร์15นะครับนี่บางขุนพรหมพิมพ์ใหญ่นะครับอันนี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ นี่พิมพ์ใหญ่บางขุนพรหมนะครับอันนี้ไม่ใช่สองคองนะ เนื้อจะคนละแบบเลยนะครับ อันนี้บางขุนพรหม ล้วนๆนะครับ อันนี้เป็นเนื้อบางขุนพรหมนะครับ เนื้อบางขุนพรหมเนี่ยมวลสารเขาจะไม่ค่อยมีนะครับเพราะว่าสร้างจาก ปูนเปลือกหอยนะครับส่วนแล้วก็ส่วนผสมของวัดระฆังนิดหน่อยนะครับ เพราะว่าในตอนนั้นก็หลวงพ่อท่านอายุมากแล้วนะครับ ในปี 2408 เนี่ยนะครับ ก็ช่วงนั้นก็จะมีพวก ตามประวัตินะจะมีพวกช่างหลวงวิจารณ์นะครับสร้างบ้าง นะครับ สร้างถวายร.5ด้วยนะครับแล้วก็ต้องสร้าง 84,000 องค์เพื่อ บรรจุ พระเจดีย์ใต้เจดีย์ของวัดบางขุนพรหมด้วยนะครับ นะครับก็ตอนนั้นก็สร้างพระเยอะนะครับสมเด็จโตนะครับเขาเรียกว่า สืบทอดพระพุทธศาสนานะครับในยุคสมัยนั้นนะครับ จะเป็นการสร้างพระเพื่อ เขาเรียกว่า ไว้เป็นที่ระลึกกันนะครับ นี่ครับองค์นี้นะเบอร์16นะครับองค์นี้เบอร์16นะครับ องค์นี้ก็สวยนะครับเนี่ย พิมพ์เอียงเลยนะครับนะ เขาว่าวัดระฆังเนี่ยจะต้องเอียงมาทางนี้นะถ้าเอียงทางไหล่ซ้ายเนี่ยนะครับ อย่างนี้มีรอยนิดเดียวครับนะ เป็นด้านหลัง สวยครับองค์นี้นะเบอร์16นะครับ ถัดมาเบอร์17นะครับ นี่เป็นยุคต้นนะครับอันนี้ยุคต้น ยุคต้นเนี่ยเป็นพระสมเด็จดูง่ายนะครับซึ่งมวลสารเยอะแล้วก็แก่น้ำมันตังอิ้ว เม็ดมวลสารเนี่ยจะเป็นเม็ดค่อนข้างที่จะเป็นเม็ดใหญ่นะครับ เนื้อมวลสารจะหยาบนะครับ ถัดมาเบอร์ที่18นะครับ นี่พิมพ์ฐานแซมนะครับบางขุนพรหมล้วนนะครับ บางขุนพรหมล้วนนี่ก็คือกุวัดบางขุนพรหมนะครับ เพราะว่าอย่าลืมนะครับบางขุนพรหมเนี่ยนะครับ เป็นพระที่มีสมเด็จ ของวัดระฆังมาอยู่ด้วยนะครับ ตอนนั้นสมเด็จโตท่าน ชราภาพมากแล้วนะครับ นี่ครับ ถัดมาเบอร์ที่19นะครับ นี่ครับ อันนี้วัดระฆังนะครับ โอ้เก่ามากเลยครับพี่ เก่ามากเลยครับ นี่ครับ เบอร์ที่19นะครับ ต่อมาเบอร์ที่20นะครับ ยุคต้นนะครับ เบอร์ที่20นะครับตรงนี้นะครับ ถัดมาเบอร์21นะครับ นี่ครับพิมพ์เอียงมาทางซ้ายเลยนะครับ เนื้อแกร่งนะครับดูครับ เก่ามากนะครับแกร่งเลยนะครับเนื้อ นี่ครับ ถัดมาเบอร์ที่22นะครับ นี่ครับองค์นี้แกร่งเลยนะครับเนื้อ นี่ครับ นี่แกร่งเลยนะ โหนี่เนื้อแกร่งเลยครับ สวยครับ เบอร์ที่22นะครับ ต่อมาเบอร์ที่23นะครับ นี่ครับเบอร์ที่23นะครับตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมส่องให้ดูชัดๆนะครับทุกองค์ช้าๆค่อยๆไปเนาะพี่เนาะ ค่อยๆส่องกันไปนะครับ จะได้สะดวกในการตัดสินใจนะพี่ ใครชอบเบอร์23โทรมาปิดได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมส่องเบอร์24ต่อเลยนะ นี่ครับ นี่ครับเบอร์24นะครับองค์นี้ หรือจะโทรมาทีเดียวก็ได้นะครับจดหมายเลขไว้นะครับหมายเลข เราชอบหมายเลขไหนก็จดไว้นะครับโทรมาตอนจบรายการทีเดียวก็ได้นะครับ หรือว่าจะโทรมาตอนรับชมอยู่ก็ได้นะครับเพราะว่าเป็น คลิปวิดีโอที่ผมอัดก่อน นะครับแล้วก็ค่อยลง YouTube ไปนะครับ เพราะว่าผมอัดเป็นวิดีโอลงไปนะครับ องค์นี้นะครับเบอร์ที่24นะครับใครสนใจปิดได้เลยนะครับโทรมาเลยครับ มาเบอร์ที่25นะครับ อันนี้เขาเรียกพิมพ์ลุงพุทธนะครับ นี่เขาเรียกพิมพ์ลุงพุทธนะครับ อันนี้ผงแร่ด้วยนะครับเนี่ยมีผงแร่ด้วยนะ นะครับเบอร์25นะครับ ใครชอบปิดได้เลยนะครับเบอร์25ผ่านมาแล้วนะครับอันนี้เบอร์26นะครับ นะครับถัดมาเบอร์27นะครับ นี่ครับเบอร์27นะครับ นี่ครับเบอร์27นะครับเป็นบางขุนพรหมนะครับฐานแซมนะครับ ถัดมาเบอร์28นะครับ นี่เบอร์28นะครับ เบอร์28นะครับ ถัดมาเบอร์29นะครับตรงนี้ พิมพ์ฐานแซมนะครับ ฐานแซมอกวีนะครับองค์นี้อกวีหรือบางคนเรียกอกล่องนะครับ ถ้ามาตรฐานเนี่ยเขาเรียกพิมพ์ฐานแซมอกล่องกับฐานแซมอกตันนะองค์นี้เป็นอกล่องนะครับ เนื้อแก่งนะครับเนื้อแก่ง จัดมาเบอร์ที่30นะครับ นี่ครับเบอร์ที่30นะครับ ถัดมาเบอร์31นะครับนี่ตรงนี้ครับ เบอร์31นะครับตรงนี้นะครับ นี่ครับ เบอร์32เป็นสมเด็จสองคองนะครับ นี่ครับสมเด็จสองคองนะครับ เป็นสองคลองนะครับ ถัดมาเบอร์ที่33นะครับ นี่อันนี้รักน้ำหมากนะครับเนี่ย พิมพ์ใหญ่ลงรักนะครับเป็นรักน้ำหมากนะครับ รอยหนอนด้นรอยปูไต่นะครับ ถัดมาเบอร์ที่34นะครับองค์นี้นะครับ นี่ครับเบอร์34นะครับตรงนี้นะครับ ถัดมาเบอร์35นะครับ เป็นพิมพ์6ชั้น อกตลอดนะครับตรงนี้นะเป็นพิมพ์6ชั้นอกตลอดนะครับ วัดเกตนะครับ เป็นพิมพ์วัดเกตนะครับพิมพ์6ชั้นนะครับอกตลอด เนื้อหาเก่าถึงยุคนะครับ ถัดมาเบอร์36นะครับ นี่ครับเบอร์36นะครับสวยๆเลยนะครับ วันนี้ก็แบ่งปัน 36 รายการนะครับ รายการละ 400 บาทส่งฟรีนะครับ มีเก็บเงินปลายทางนะครับนะ เก็บเงินปลายทางได้นะพี่ๆนะครับ สะดวกเก็บเงินปลายทางก็แจ้งผมมาได้เลยนะครับ เบอร์โทร 0969026829 นะครับ วันนี้ก็ฝากพี่ๆ FC นะครับ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ต้องขอตัวกราบลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ